สวัสดีครับ แมทชิ่งบัดดี้ไฟท์นิวไดร์ฟมาแล้ว ว้าว
เย้
ตบมือ อ่าเป็นการพบกันระหว่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลิฟเฟอร์เจออะไร ไม่ใช่เดี๋ยวงงเดี๋ยวงงนะ อะไรเขาดูนี่เขาดูนี่เขาดูนี่
เอาไปเลย
นี่ดันเจี้ยนเวิลด์โอ้โห
ของใหม่
ออกก็ต้อง
ของใหม่ก็ต้องชิง
เอ้ยอ้าวพบกับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
ใครั
บ
เอของเก่า
ครับเนี่ย
ของเก่าคนดีคนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะๆ
<laughs> คนนี้คนเดิมเล่นอะไรนะชก
คาตานะเมจิกครับ
คาตานะเมจิก
โชว์ด้านนี้ด้วยโชว์ด้านนี้ด้วย
อ่า
เอาแล้วพูดถึงดูออลแฟก
นี่ครับมาแล้ว
นี่นะนี่นะ
เอาไปอีกก้อนอีกก้อนหนึ่งนี
อื่ ม
ใครซื้อบัดดี้มาตอนนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันคือ Dual Flag นะครับ Dragon Danger แล้วก็
อยากได้จังเลย
มาแล
Danger Enchant นะค้รับ
ว
อืม
แจกนะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เราแจกกันกระหน่ำเลยนะครับ
โอ้ย ขอบ้าง
อ่ะ นี่
ขอบ้าง
ใครซื้อบัดดี้ไฟท์มาทุกกรณีเลยนะครับบัดดี้ไฟท์นะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะครับ แจกนะครับ
โอ้เย่
เป็นการแรกมา
อ้าวลุย
แล้วเนี่ยไงเออ
อยากเริ่มจากทอยลูกเต๋าก่อนเลย
เฮ้ย
ไปเลยเพื่อน
บอล ทีพีเขาไม่มีเขามีแค่
เบิ้ลปะคุณได้
ซิเอ่อพี่พี่บอลเบิ้ลไหม
สามร้อย
พี่บอลต้องเบิ้ลปะ
เอาเบิ้ลเบิ้ลเลยครับเบิ้ล
เบิ้ลก็เป็นแปด
โอเค เป็นแปดโอ้ my god
แล้วเบิ้ลก่อนครับเบิ้ล
อ่ะนั่นแหละ
โอ้
โอ้ย
นี่นะครับนี่ไง
ครึ่งทาง
เอาไปเถอะ
เอาไป
เอ็น ที ดี ศูนย์สี่ครับ Dungeon World ออกใหม่นะครับ มี Ultimate ด้วยนะครับ ระบบใหม่
ระบบสุดหล่อที่
เราจะมาโชว์กันในคลิปนี้
จะได้โชว์หรือเปล่ามาดูกัน
มา
ดูอย่างซิง
แปะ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  ห้าหก ชาร์จสองเกต
ห้าหกเลย มาเบาไป
เอ้า เดี๋ยว
นะ
มันนี่เหมือนมีเสียง
ผมลงก่อนใช่ไหม
เสียงเจาะ
อยาอยาอยา
เข้าเดินครับโจก้าหนึ่งใบบัดดี้ดอก
จอม จอมข้างสนาม
ชาร์จครับชาร์จจั่ว
ไม่จู
หนึ่งเกตสวมใส่
ไม่สวม
คอครับหมด บูเออร์ชาร์จหนึ่งเกต แล้วก็แบทเทิลเลอร์เอ้ย
เย้
เฮ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
เอ
ย
ย
ใจเย็นนะวัยรุ่นอ่ะเลสยิงหนึ่ง
ใครใครใครบอกใครบอกตัวเอง
อ่ะหนึ่งขี
บอกตัวเอง
นะบอกตัวเองผ่านเทิร์น
โอเค อะโด
มีย้อนมีย้อนมีย้อน
ไอ้ย้อนตีมือหักเลย ฉันโด
จริงๆไม่น่าให้ย้อน
ใช่ครับผมไม่น่าย้อนเลยทำอะไรเปล่า
อืม เฮ้ยจังหวะนี้ไม่มีอะไร
เฮ้ยทำอะไรอีกไหม
ทำเลย
อ่าลงหลอบไอ้นี่ยังกวนติ
อ้าว
เฮ้ยอะไรนะ
เบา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  ไม่ให้ทำใช่ไหม
เฮ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวจัดการเอง
ยิงเกต
อ่ะฮิวหนึ่งอ่ะยิงหนึ่งเกต
อ่ะไปเลยครับเรียบร้อย
อ่ะผ่านเลย
เข้าเลยครับ
ครับครับครับ
Stand and Draw ชาร์จครับ
อืมอืม เป็นหน้าตรงนี้มียิงเกตด้วย
ชาร์จครับ charge and draw
จะตีแล้วบอกด้วย
คอกลาง
อืม
อืม
ไอ้คารานะเมจิกจริงปะวะ
นี่เมจิกเมจิกล้วนมาเนี่ย
เมจิกล้วน
คิดก่อน
ไม่คิด
เจอพลังมิตรภาพ
พลังตี
ขอครับ เอามันเข้าเกต
เฮ้ย
ยอดว่ะ
เจ๋ง
โอเคแบทเอ่อ battle เลย
โอ้โหไม่เอาละ
ลิงก์ตีกลาง
อย่าเพิ่งมูฟหนีก่อน
โอ้ยมุมนี้เอาลิงก์ตีกลาง
กี่คีครับน้อง
สามฮิ
แรงจังเลย
และผ่าน turn
เอาปืนไปฟาดหัว
<laughs>
ใช่ดอก อย่าติดดิเฮ้ย นี่นี่
โอ้
อืมได้เวลาของฉันแล้วสินะ แบทเทิลเฟส
โอเค
อะลิงกลางอะยิงหนึ่งเกตอะฮิวหนึ่งหน่วย
มันเห็นได้แค่นี้แหละ
อืม
ทำได้แค่นี้แหละ
โอเค
สี่คิ
ไล่
สี่หลอก
select
เชื่อ
จันเกตฮิวเลือดหนึ่ง
เจ๊ผ่านเลย
ลดความเสียหายไปศูนย์
ขี้โกง
ขอเถอะครับ stand and draw
จากสี่ที่
charge and draw
ไม่โดนเลยแถมได้เลือดหนึ่ง
ขอครับ
ไม่แต่เด็กนี้มัน
จะตีแล้วบอกด้วย
โลกสมมติ
เล็กยิงหนึ่งก่อน
โอ้ยเจ็บ โอ้ยก่อน อย่านะก่อน
จะตีละ
Unmovable
ตีข้าง
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่
ผ่านเธอ
ไม่ตีกลางด้วย
ตีไม่เข้า
อ้าว
สี่พันเอง
ช็อตฟิลเชย
ครับก็ตามสเต็ปอยู่นี่นะครับ
โอ้ยทำอะไรใหม่
ติดตั้งเวทเซตนะครับ
เอาเลย
อ่าฮิวสองหน่วยก่อนแล้วก็เปิดเจ็ดของเวสเซตตัวนี้
เอาอีกแล้ว mission card
สาม สี่ห้าหกเจ็บ
เปิดเปิดเจ็บ
เปิดเจ็บ
เจ็บ <laughs> เจ็บ
เอานักผจญภัยขึ้นมือ
ที่เหลือเรียงใต้กอง
ถ้าเอาขึ้นมือปาลงดอก
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็น
ทางบ้านอยู่ดูอยู่นะ
โอเคครับ
อย่าเพิ่งกดกัน
ผมจะตีแล้ว เออลิงอีกแล้วเอายิวสองหน่วย
อ่ะ ลิงก์
โอ้โห
เคาน์เตอร์คันช่องชาร์จสามเกต
เฮ้ย
เฮ้ย
มาแล้วเวทใบแรกของคาตานะ
ผ่านเลยครับ
ไม่มีอะไร อ่ะไป
อ้าวลิงก์แท็กมาเหรอตายตายตาย
ลิงเฉยๆผ่านเลย
ผ่านจะยัง เคาน์เตอร์ stand and draw
ไม่ตีสองเทิร์นไม่เข้าเลยอ่ะฮะ
ไม่พี่มันเล่นเงี้ยพี่
ไม่มันต้องอย่างนี้แหละ เด็กเด็กมันไม่ได้ตีแรงครับ
ไม่ชาร์จ
โอเคมั่งชาเฮ้ย
บัดดี้ขอ
เฮ้ย
มาแล้ว
ลาก่อย
เฮ้ย รู้ได้ไง อ่ะ ช่องกลางเลย ลบเลือดชาร์จเกต
โอ้มาแล้ว
ขอดู drop แป๊บนึง
ไม่ดู
เฮ้ย
<laughs> มันไม่ให้ดูอ่ะ
ให้โชว์ก่อนได้ไหม
ผ่านไปห้านาทีก็ยังสิบสิบเหมือนเดิม
อ่ะเลขยิงหนึ่ง
ไม่รู้แล้ว ตีกันไปตีกันมาเลือดสิบเท่ากันเลือดสิบเท่าเดิม
ตีข้าง สองขี
คิดก่อนใจเย็นๆอ่ะปล่อยปล่อยปล่อย
อ่าโอเคโอเคโอเค อ่ะ สองขีแล้วก็ผ่าน turn
โอ้ยนึกว่าจะโดนอะไรซะแล้ว
ยัง ยังไม่โดน
เสียว
เสียวเสียว
เฮ้ย
แสวเลย
เสียว
แสวเลย
รู้สึกไม่ดี
รู้สึกไม่ดีอับบัดดี้คอ
โอเค
เฮ้ย
มาแล้วสินะ บัดดี้กิฟขึ้นมือ
มันมาอีกแล้ว
เน่เน่มานี่เด้อ
อ่ะแป๊บ
เอาเลยดีนะ
อันติเมสสกิล เอาจี
แป๊บ
เอ็ม เข้าโซมัน นี่อะ จี เอ็ม
เกมก็คือ
โอ้ย
จากนั้น
เกมมาสเตอร์
จ่ายสองเกต
มาแล้วลูกเกม
มาแล้วสุดหล่อ ลงสนาม เปิดห้า
เฮ้ย บัดดี้คอร์สเอ้ย
เอา
ไม่ต้องจ่ายบัดดี้ ไม่ต้องจ่ายคอคอร์ส
อะไรของคุณครับเนี่ย
คุณคนหล่อสุดหล่อพร้อมยัง
มันไม่ต้องจ่ายคอคอร์สไงลงมาไม่ต้องจ่ายคอคอร์ส
สุดหล่อครับผมเอาดอไม่ก็มันนักประจนคุยขึ้นมือ ดูมือตัวเองแป๊บ
ขออนุญาตนะมาหน่อย
เชิญเลยพี่
สองใบไหมเหรอบัดดี้คอสสองไหมเหรอ
ใช่ไหม มันบอกว่าไม่ต้องจ่ายคอคอร์ส
ไม่พี่อันนี้มันมันมันไม่ให้จ่ายอะพี่
อ๋อโอเคโอเค
มันไม่ให้จ่าย
พี่มันไม่ให้จ่าย
ไม่ให้จ่าย
กินแล้วชิ่ง
อืมเออเก่งเก่งเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
หมายถึงใบนี้เก่ง
อ๋อ
<laughs> บอดี้กิฟที่มีดูมีประโยชน์
เอาวันนี้
ไม่เขาเขาเช็คมาแล้วไงว่าบัดดี้กิฟ
อืม
ที่ผ่านมามัน
กับ
มันนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละ
กระโปรง
ผมไม่ได้พูดอะไรนะแค่บอกว่ามันนั่นแหละ
ไม่พูดไม่พูด
ทำอะไรไหมไม่ทำหรอก
ทำได้ไงไม่มีอะไร
ทำอะไรไหม
เฮ้ย
ทำเอาเลย
อ่ะ
อุ้ยเขาลำไม่หยุดเลย
แปะแปะเปิดมาเดิม
ตีไปตั้งนานกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
เปิดเจ็ด
บัดดี้พักแรงเล่นลำ ไม่ทำเลยนะ
<laughs>
ห้า หก เจ็ดโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ่ะ
เอา
อืม
เด็กช่างขึ้นมือ
อ่ะ
เด็กช่างขึ้นมือ
ปึ๊บ ปั๊บ
ระเบิดระเบิด
ก็
เอาไม่ต้องถล่มทิ้งหรอ
แล้วก็ทิ้งเลยพี่
mission ระเบิด
mission ระเบิด
mission เสร็จแล้ว
mission คอโปเตโต้
ถ้าเสร็จยังไงแฟง
ยังครับยังกล้ากว่าสิบเลยครับ
ผมจะตีแล้ว
กูรีบเดินมากูกลัวมึงไม่คุยอะไรเลยไม่บอกเลย
กลาง
ไม่ป้องกัน
กูเลยเนี่ย
อ่ะนักผจญภัยตีสำเร็จแปะ
เอาแล้ว
เฮ้ย
ช่องนี้
อุ้ยอ่ะโอเค
นักมวยนักมวย
อ่ะ แปะอีกทีหนึ่ง
เข้าเลยครับ
ไปทีกูตบไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
stand draw เลือดมีเก้า
ยี่สิบ
วี เอส ดี ศูนย์สี่ ซื้อกี่กล่องดีครับ
charge and draw
วี เอส ดี สองกล่องฟูครับ
ขอครับจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อลงสนามจั่วการ์ดหนึ่งใบ
ถ้าจำไม่ผิดเป็นชาโดมั้งสองกล่อง
หนึ่ง gauge ในวันครับ
โอเคครับ
จั่วสองใบ
ป่าแยกสีไม่เอาโอเวอร์กี่บาทไม่มีครับ
คอบูเออร์ชาร์จเจ
พี่ไม่ได้แยกไว้
เฮ้ยบูเอ๋อ
เลสยิงหนึ่งหน่วย
เออเออ
จะตีแล้วบอกด้วยเอามูก่อน
เดี๋ยวใจเย็น
เอาอะไรไหมครับ
บอกไอ้แฟงพลาดแฟงไม่เงียบกริบเลยกูต้องเดินมาดูเองเลย
เขาลำอยู่ไง
โอเค battle
โอเคมูฟเอเบอร์
เดี๋ยวนี้อินดีเขาเล่นกันอย่างนี้แล้วเหรอฮะ
และผ่าน turn ยังไงอะ
มาลงมาลำกันนะเนี่ย
ดอ
เฮ้ยลืม stand buddy gift
ไม่เฉพาะเรื่องนี้แหละ
โอเคครับ
stand buddy gift ด้วยเพื่อน
โอเคครับ ขอบคุณที่เตือนครับ
ครับ
ทีหลังไม่ต้อง
อ้าว
เฮ้ย
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ย ไม่พูดงี้
ขอพูดเล่นครับ
พูดทีกูตบ
ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมต้องมาเบียดกันด้วยวะ
มาทีนี้
ผมกลัวมันไม่พอที่ฟัง
ใครวางไว้ อุ้ย
อ่ะขอ Battle Phase
ครับ
Move
มา
เฮ้ยมีนักมวยกับนักเวท
อ่ะตีกลางทิ้ง
อ่ะตีกลางทิ้ง
อ่ะตีสำเร็จแปะ
อุ้ย
อาลิงสี่คีอ่ะฮิวหนึ่งจากโซนนี้
จุกจุกอ่ะไปเหลือหก
ผ่านเทิร์นครับ
เข้า turn ครับ stand ตัวนี้เข้า turn ตา stand draw
อะไรเนี่ยนักเวทมันทำไมเงียบกริบเงี้ยนัก
charge and draw รวบรวม
เวท
ไรเวทไม่เป็น
พลังไล่ไล่อยู่ไล่อยู่
ล้ำล้ำอีกทีดิ
เป็นมัดแล้ว
หนึ่ง gauge ไล่
โอเคครับอุ้ย
ในวัน ตัวสอง
ในวันใช้กี่ใบแล้วครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่ได้นับ
อ่ะ
อายุบอกไม่
นับดอกดิ
ไม่เอาโอเวอร์ทิกจะบ้าเหรอฮะอยู่
ขอนับดรอปหน่อยไหมครับ
อ่ะ
พี่ว่ารอบีทีไปเลยฮะยูถ้าไม่มีอ่ะ
ออกมาสามใบแล้วมั้ง
ใบอ่ะ ชึบ
ขอข้าง
โอเคครับ
เอ้าเขาบอกอยู่ตรงนู้นไง
คอกา
ไม่โชว์หกอ่ะ
โอเคครับ
เลสยิงหนึ่ง
เวลาแล้วก็เอาไป
โอเคครับ
มันเกะกะ
แบทเทิล
โชว์ก็ได้
โอเคครับ
ไม่มัว
อืมผมเรียกไม่มูฟครับ
โอเคสองคี
ตีกลางใช่ไหม
ตีกะ
ทำลายครับ
ไม่
ระเบิดบึ้ม
สองคีตีกะ
แปะแปะ
ไล่มหาเวท
โอ้ย
ทำอะไรไหม
ดูดดาว
ไม่ทัน
ลบเลือดหนึ่งอ่ะแยกไว้ก่อน
ชิบหายแล้ว
อ้าว
<laughs> ชิบหายแล้ว
ข้อ ข้อ
กลางเกิงไม่มีไว้อะ
เฮ้ยไม่
อืม เซอร์ไพรส์ไงเป็น
มือกี่ใบ
เซอร์ไพรส์เลยแย่แล้วสามใบเท่านั้น
ไวเซอร์ไพรส์ มันต้องมีเจ็ดสองหกชื่อต่างกันหกใบใช่ปะ
เกิน เอ่อไม่ต้องมันน่าจะไม่ได้บอกว่าชื่อต่าง
ชิบหายแล้วเอาน่าจะเอาแล้ว
ไม่ได้บอกบอกว่าเจ็ดสิบสองอย่างเดียว
ไม่ได้บอก
ไอ้แฝง
ไงเป็นความแน่ใจแค่ความแน่ใจครับ
ถามถาม อ่าถามดีแล้วถามดีแล้ว
ไปเลยไปแห่เขา
โอ้
อ่ะแล้วก็เอาดรอปออกเกม
เฮ้ย
ไม่เลยไม่หรอครับอะไร
โอ้โหย
ดรอปออกเกม
ไม่มี
ทำไมเราไม่มูฟกันนะ
เอา
สองคี
โอ้ย
สองคีสองคีเรียบร้อย
โอ
เอ้ย้
ยเอาตบมือกันหน่อย
ถ้ามู
เอ
เร็ว
เฮ้ยทำไมเราไม่
อ
แปะแปะ
มูฟวะ
เออไม่มูฟอ่ะ
กล้องนู้น ตามพิมพ์
อยากรู้จังเลยมีอะไรในนี้
ทำไมคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้ามูฟคือรอดนะ
เร็วดิตามแฝง
ใช่ครับ
ไอ้ลิฟ
ครับพี่
ถ้ามึงมูมึงรอดนะ
ใช่พี่
คนมันโลภอะนะ
แล้วมันเป็นคนเงี้ย
ผมโลภครับพี่
ลงมาก
โลภมากไม่อยากเสีย
ไม่ประเด็นคือคือมูฟเวทมันใช้ไม่ได้เหรอหรือว่าอะไร
คือมือเขาก็หมดแล้วนะ
เวทมันใช้ได้ไหม
ลิฟ
อันเนี้ยไม่ได้พี่
อืม ทำไม
มันมันไม่บอกว่าใช้ตอนไหน
ลิฟ มือเขาก็หมดแล้วมึงจะรอมึงจะโลภมากทำไมวะ
ไม่ไอไอเวทยิงมอนอ่ะ
เพื่อยิงมอน
มันต้องไม่มีกลางหรือว่าอะไรมีกลางได้ไหม
เอาจริงไม่น่าโลภมากเลยนะมึงเนี่ย
ใช่พี่แป๊บนะ
ไอเวทเวทเวทมนต์อะ
อ่ะ
เวทระเบิดอ่ะ
แฝงดูดิโอ้
ใช่พี่ผมต้องไม่มีกลาง
เอาโอเคโอเค
ไม่มีกา
ไหนไง
แฝงอ๋อต้องเรียกมึงแฝงเนี่ยให้ตามกล้องมาสิ
<laughs> เรียบร้อย
ไอโชคถ้ามันมูฟไปแย่ไหม
แย่เพราะว่าผม
เขา
ตี
เจาะกลางเขา
มูฟทำไม
ไม่เข้าเลยตี
ไม่เข้า
ตาหน้า
เฟนนั่งห้า
ใช่
จะแพ้เลยป่ะ
ใช่แพ้เลย
เออเล่นเลยโอ้โห
บนมือถือโซโลมอนใบเดียว
จะเอาชนะเลยหรูหราชนะแค่ชนะก็พอต้องเอาชนะเลยหรูหรา
ห่วงพี่ไม่มีอะไรแล้ว
ยิงยิงหนึ่งเขาคืนมาสาม
อ่ะไปดีกว่าโชคไปแล้วบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับสวัสดี
รีบแข่งแวนดี